สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านจ้าสวัสดีทั้ง FC ใหม่ FC เก่าเนาะจ้าสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่อง YouTube ด้วยกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้าที่เข้ามารับชมแนวทางและให้กำลังใจกับแอดจอยจ้าสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยสูตรแยกหน่วยวันที่1เดือน4 2566 เดือนเมษายนเนาะจะมาพบกับแนวทางของแอดจอยพารวยคือเก่าตามเคยจ้าสำหรับผลของวันที่31เดือน3มาเบิ่งผลของวันที่31กันก่อนเนาะ สำหรับวันที่31น้อยเฉพาะกิจ0กับ3วิ่งลูดพ้นจ้าบนลูดไปเนาะจ้า2 4 2 9 2ตัวล่างออก73 73เฉพาะกิจเขาไปที่37เด้อจ้า เฉพาะกิจเด้งล่างจ้ามาล่างเนาะจ้าดิน3วิ่งลูด3ของเฮามาจ้าสำหรับน้อยพิเศษอันนี้ขอไปเร็วนิดหนึ่งเนาะน้อยพิเศษ4กับ5วิ่งลูดพ้น580ลูดไปเนาะจ้าโอ้โห58นี่มาอยู่ในหลักร้อยหลักสิบเนาะจ้าตรงๆเด่นหาวิ่งลูดหาของเฮาเนาะ สำหรับบนลูดไปจะน้อยพิเศษล่างออก56พิเศษ56จับคู่เขากันไปตรงๆเด้อจ้าตัวเน้นเต็มๆเด้อจ้า56จะน้อยพิเศษล่างจ้า มาตรงๆเด่นหาวิ่งรุ่นหาของเฮามาจ้า สำหรับหน่วยปกติหรือว่าหน่วยดา6กับ3วิ่งรูดพ้นบนรูดไปเนาะจ้า381 38นี่มาตรงๆอีกแต่ว่าอยู่ในหลักร้อยหลักสิบอีกเนาะโอ้โห38เด่น3วิ่งรูด3อยู่ในหลักร้อยเนาะจ้าบนรูดไปหน่วยปกติล่างออก62 62เอจอยจับคู่พลาดไปเนาะจ้าจับคู่67 68 69 60 61มา62เสียดแต้มเดียวเด่น6วิ่งรูด6ของเฮามาซ้ายวิ่งซ้ายรูดตรงๆล่างปกติ62สำหรับ VIP 0กับ4วิ่งรูดพ้น7 50 50จับคู่เข่าบนเนาะจ้า50 0หาตัวเน้นเต็มๆเด่น0วิ่งรูด0ของเฮามาล่างออก40 40จับคู่พลาดไปโอ้โหเมื่อนี่40มาได้อีกเนาะ แอดจอยขำเอา40จับคู่ให้ หน่วย VIP กับหน่วยเฉพาะกิจนี่เป็นสูตรตัวเดียวกันเด่น0วิ่งรูด0อย่างเฉพาะกิจจับคู่02 03 04 05 06แต่หน่วย VIP แอดจอยจับเอา02 03 05ขาม04เอา06 07ใส่แทนมา04ได้อีกโอ้โห04งวดวันที่30นี่กะมา2หน่วยแล้วเนาะหวดก่อนก็มาอีกเมื่อนี่มาได้อีกอ่ะบ่เป็นหยังสำหรับสายวิ่งสายลูดของเฮา เด้งๆกันเลยทีเดียวเนาะจะเด่น0วิ่งลูด0ของเฮาเด้งเนาะจะเด่น4วิ่งลูด4ของเฮา มาเนาะจะสำหรับสายวิ่งสายลูดถ้านำ0ไปลูดกะเด้งบนเด้งล่างนำ4ไปลูดกะปังได้อีกคือกันเนาะสำหรับสายวิ่งสายลูดของเฮาเนาะจ้าโอเคผลสรุปฮานอยมื้อนี้กะ ประมาณนี้ตามนี้เนาะจ้ะยินดีกับคนที่ตามแนวทางฮานอยกับแอดจอยเนาะจ้ะมื้อนี้ก็ถือว่าปังๆกันเลยทีเดียวเนาะจ้ะ3น้อยเต็มๆเนาะขาดอีกแค่น้อยเดียวน้อยพิเศษเนาะจะจับคู่บ่เข้า น้อยปกติเนาะจับคู่บ่เข้าถ้าบ่สั่นสายจอของเฮาสิได้4น้อยเต็มๆเนาะจ้ะสำหรับสายวิ่งสายรูดของเฮาก็ถือว่าปังกันเลยทีเดียวเนาะโอ้โห สุดปังโพดโพบักโมบักแตงเนาะจ้ะสำหรับ ฮานอยช่วงนี้ยินดีกับคนติดตามเนาะจ้ะเดี๋ยวมาตามต่อกันของวันที่1กันเลยจ้า ตามต่อรุ่นต่อกับแนวทางฮานอยของวันที่1เดือน4เนาะจ้า แอดจอยให้เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะจ้ะถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านเนาะจ้ะผิดพลาดประการใดแอดจอยต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆเนาะจ้ะแนวทางก็อาจสิมีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะจ้ะปะปนกันไปเนาะสำหรับวันที่1เดือน4มื้อนี้ก็รุ่นหลายแนวทางกันเลยทีเดียวเนาะจ้ะสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยแอดจอยลงไปให้แล้วเนาะเมื่อวานนี้เนาะจ้ะถ้าพี่น้อง FC ท่านใดสนใจหรือว่าหาแนวทางรัฐบาลไทยของแอดจอยบ่เจอก็สามารถเข้าไปรับชมย้อนหลังได้เลยเนาะลงให้ไปแล้วเนาะจ้ะสำหรับรัฐบาลไทยจ้า สำหรับหน่วยเฉพาะกิจมื้อนี้เด่นวิ่งรูดอยู่ที่2 9 2 9วิ่งรูดเด่น2วิ่งรูด2มี2 3 2 4 2 5สำหรับแนวทางฮานอยส่วนนี้ก็ถือว่าปังๆกันเลยทีเดียวเนาะจะเขาได้แบบต่อเนื่องเนาะจ้า หาดูยากนะ สำหรับสูตรแยกนอย ก็ยินดีกับคนติดตามเนาะจ้า สำหรับเด่น9วิ่งรูด9มี90เข้าตัวใดแบบใดสามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปสู่แอดจอยฟังได้เลยเนาะจ้าแอดจอยจะได้มีกำลังใจแล้วก็ทำแนวทางวางแนวทางให้พี่น้อง FC อยู่แบบนี้แบบ ด้วยกันไปแบบดุนๆแล้วก็ยาวๆเนาะจ้าก็อย่าลืมเบิ่งโฆษณาให้แอดจอยด้วยเนาะ94สำหรับน้อยพิเศษเด่นวิ่งรูดอยู่ที่6กับ3เด่น6วิ่งรูด6มี6 7 6 8 6 9 6 0 6 1เด่น3วิ่งรูด3มี3 4 3 5 3 6 3 7 3 8จ้ะ สำหรับน้อยปกติจะ3กับ4วิ่งรูด มื้อนี้3โซนเนาะจ้ะปกติกับพิเศษจ้า เด่น3วิ่งรูด3มี35 36 37 38 39จ้ะ สำหรับเด่น4วิ่งรูด4มี45 46 47 48 49จ้า สำหรับน้อย VIP จ้า0กับ9วิ่งรูด9ชนจ้า VIP กับเฉพาะกิจ เด่น0วิ่งรูด0มี01 02 03 04 05เด่น9วิ่งรูด9มี90 91 92 93 94จ้า เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันก่อนเนาะจ้า สำหรับตัวเด่นตัวเน้น VIP เน้นอยู่ที่92กับ93 04นี่ออกไปแล้วเนาะเน้นอยู่ที่05อีกละกันกับ02จ้า สำหรับเด่น4วิ่งรูด4เน้นอยู่ที่4 46กับ48 39กับ37 34 35 61 60 92 93 27กับ26จ้า อันนี้คือแนวทางฮานอยของวันที่1เดือน4มื้อนี้กับประมาณนี้ตามนี้เนาะจ้าอันนี้ขึ้นอยู่กับความมักความชอบถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านเนาะจ้าผิดพลาดประการใดจอยต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆเนาะจ้า ขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางกับแอดจอยโชคดีกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้าก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้าเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ เพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางของแอดจอยเนาะจ้าแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า